สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาติดตามแนวทางหวยลาวทีวีนอย เอช ดี ฮานอยสตาร์และลาว เอช ดี จากแม่น้องชมพู่นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางค่ะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ไอ ดี ไลน์ของแม่น้องชมพู่นะคะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ ค่ะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ เก้าเก้า ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง วี ไอ พี ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวัน ฮานอยสตาร์ ลาวสตาร์ ลาว เอช ดี นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวม ลาวพัฒนา และหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูกันที่หวยลาวทีวีค่ะ งวดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ให้วิ่งรูดสองและสี่ ฟันสอง ฟันสองตัวที่ สองสี่ และ เจ็ดสี่ ค่ะ เจาะสองตัว สองสาม สองเจ็ด สองแปด สี่สาม สี่แปด สามเจ็ด สามแปด และ เจ็ดแปด ค่ะ สามตัวเม็ดเดียว เจ็ดสองสี่ และตามมาด้วยฮานอย เอช ดี นะคะ ให้วิ่งรูดหนึ่งและเก้า ฟันหนึ่ง ฟันขาดที่ หนึ่งเก้า และ สี่สาม เจาะสองตัว หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด สามห้า สามเจ็ด และ ห้าเจ็ด ค่ะ สามตัวเม็ดเดียว สามหนึ่งเก้า ตามมาด้วยฮานอยสตาร์ค่ะ ให้วิ่งรูดสองและหก ฟันสอง ฟันขาดที่ สองหก และ หกสาม เจาะสองตัว สองสาม สองสี่ สองแปด หกสี่ หกแปด และ สามสี่ สามแปด สี่แปด สามตัวเม็ดเดียว สามสองหก ค่ะ และต่อมาก็เป็นลาว เอช ดี นะคะ ให้วิ่งรูดศูนย์และเก้า ฟันเก้า ฟันขาดที่ เก้าศูนย์ เก้าห้า เจาะสองตัว เก้าหก เก้าแปด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด และ ห้าหก ค่ะ ห้าแปด หกแปด สามตัวเม็ดเดียว ห้าเก้าศูนย์ นะคะ และตามมาด้วยนอยทีวีนะคะ ให้วิ่งรูดหนึ่งและแปด ฟันแปด ฟันขาดที่ แปดหนึ่ง เจาะสองตัว แปดศูนย์ แปดสอง แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า ศูนย์สอง ศูนย์เก้า สองเก้า สามตัวเม็ดเดียว ส องแปดหนึ่ง ค่ะ แนวทางจากแม่น้องชมพู่นะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ